โอเคกลับมากับ Mob Battle วันนี้ เป็นศึกกลายพันธุ์ ศึกกลายพันธุ์ เออ โอ้ สู้ได้ปะเนี่ยเอาต้องมีบอกเลือดบอก สู้ได้ปะเนี่ย สู้ได้บ้างหรือเปล่า ดูท่าแล้วน่าจะไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยทำไมเองอ่อนจังวะเฮ้ยเอาละร่างสุดท้ายเออ แรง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  เว้ยเดี๋ยว เออ ไม่เสกลูกเนาะ เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
บ้านนี้ บ้านผี
ถ้าเกิดลูกน้องมันฆ่าได้ก็นับนะเออถ้าเกิดบอสมัน
เป็น
โอเคถือว่า ซอมบี้ฮักชนะเพราะมันสามารถเรียกลูกน้องได้
ก็เป็น
ผมจะนับ โอเค แต่ไปไกลๆก่อนอย่าเล่นเงาน้องไอ พูดแบบนี้กลางคลิป เออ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  เอายังไงวะเดี๋ยวทำไมมันตายไวจังอะ เอาล้มละ อาล่างบอสอาล่างบอส ทำไมร่างบอสมันอ่อนจัง มันอ่อนจังวะ อะ ติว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  ติวติวขึ้น ไป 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 เฮ้ย มันอ่อนจังวะเฮ้ย เฮ้ย สเกตันมาดิ แกหน้าดิแกหน้า เฮ้ย ทำไมผมคงกระดูกกดกากจังวะ เออ มาแล้วเออล่างนี่แหละ การบัดดิ โชว์ความโหดที่แท้จริง อย่ายืนนิ่ง อย่ายืนนิ่งเอ้ย ที่แบบที่มันก็ลด เชื้อมันก็ได้ตามจริง ไม่เลือดมันเลีย ก็จะแบบกับเจ้าเดิมเรื่อยๆเออ ที่ว่าเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตี เพราะความสามารถของมันเร็ว มัน เอ้ย น้องอาย เอ้ย เอ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ยมัน มันปลุกเลยอะ เฮ้ยเอ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยโกเลมมันเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเอาเลยเหรอ เออเอาเอา
กันเหรอ
ตายซะแล้ว ทำไม เย่ เออวอดี โอ้ ว่าซอมบี้สามารถจะได้แต่กลายเป็นร่างโหดไปได้ มันคือเป็นเรือร่างได้แล้วไง เพราะฉะนั้น เราจะตีมันไปสักสามทีแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันสี่ ถ้าเกิดว่าเสกลงมันออกมาแล้ว ก็คือแสดงว่า ไม่ชนะเรียบร้อย
หนึ่งครับ ดีกว่า
งั้นกูฆ่าบอสไปก่อนเลย เออเออเออ เอา เอาเอามัน ไป เฮ้ย เออ เออ มันจะได้ทำไม ซอมบี้เยอะๆเนาะ
จะ ใกล้ๆนะ ตอนนี้เชฟ ปิ้งปิ้ง
ไอ้ชาวบินแทนมันอ่อนๆวะ เอาล้มลงไปแก ปัง เอากายล่างบนโลก โอ้แต่ก็อยากกากอยู่ดี คืออะไร ไอ้ เป่งนั่งทำไม ไอ้ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ได้ อันนี้ฮิวเรียกโพชั่นใช่ไหม
ดูทุกคนเลยดูโทรศัพท์ทุกคน
<laughs> เอาคือไหนวะ อ่ะฮิวตัวเองด้วย ฮิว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  ฮิวซะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวไว้ก่อน ฮิวให้นั่นก็รีบกัน อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมฮิวรถก็รีบเฉยเลยอ่ะเดี๋ยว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 อ่ะงั้นอ่ะ เออ เออ อุ้ยอุ้ย คือตีพี่สปีไปดิ อ่ะงั้นฮิวให้ก่อน ตีไปดิทีนะเฮ้ย ทำอะไรแบบนั้นวะเอาตาโดดอ่ะ เอาเอาจะไป ไม่ได้ซื้ออีกเลย อ่ะ โอ้ตายสิ ตายสิ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว เฮ้ยจะโก้ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยว สิ่งที่ ข้าจะทำต่อไปนี้นั่นก็คือ ทำให้ภาพค้าง พีทฟู พีทฟู เฮ้ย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  มันโหดจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเก่งมาจากไหนเนี่ยเก่งมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเก่งมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก่งมาจากไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเก่งมาจากไหนเฮ้ย แล้วก็ยิงไปฮิวมันด้วย เอ้ย งั้นอ่ะ คุยไป
ย่า
เออ
หนูไม่ให้หนู
เออ
แม่ตัน เปล่าหนูหมายถึงตอนเช้า เขาไม่ให้หนูดู เขาบอกพี่แตงอ่ะ เขาใจร้ กับหนู
ใจร้ายโลกแม่แม่ใจดีจะตาย
เฮ้อ
เมื่อกี้เขาโมโหหนู
ถ้าหนูไม่คุยกับเขาเขาก็โมโหสิลูกต่อไปหนูก็ต้องคุยกับเขาสิ ตอนนี้แม่แม่โทรมาหนู
เป๊ะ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 
หนูแม่โทรมาหนูก็ต้องคุยเก่งๆแล้วคราวนี้แม่จะได้ไม่ไม่ไม่ห้ามนะ ถูกเปล่า
เออยิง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 สนุกสนุกสนุก
ถึงแม่ไหน
ถึงแม่ตอน
อ๋อ ถึงก็โทรหาสิ โทรไป
โอ้เด็ก ย่าโทรให้หนูหน่อยดิ